ตัวนี้สง่างามที่สุดเลย ยอมผู้ใดบาดนี้ ยอมผู้ที่สร้างบารมีมาถึงขั้นระดับนี้ และมาสอนพวกเฮา ยอมผู้ใด ยอมพุทธเจ้า ยอมคณะสงฆ์ และยอมคณะสงฆ์ผู้ที่ทำสังคายนาต่อๆ กันมา มอบเลยเฮานี่ ศีลเป็นของแท้เบิด การตรัสรู้ การบรรลุธรรมเป็นของแท้เบิด ศีลวิสุทธิ สมาธิวิสุทธิ ปัญญาวิสุทธิ ศีล สมาธิ ปัญญา มรรคแปดของแท้เบิด สติปัฏฐานสี่ของแท้เบิด องค์ตรัสรู้ในโพธิยธรรมนั่น แม่นเบิด บ่มีคำว่าสงสัยตัวนั้น เฮาได้เรียนมาหลายๆ เวลาที่มาปฏิบัติมันใช้งานบ่ได้ มันได้ถิ่มเบิด มันสิเป็นจั่งซั้น เฮาเรียนมาในสมัยก่อนนี่ ผมเรียนผมจำได้เบิดเด้ บัดนี้ผมมาปฏิบัติ ผมบ่ได้ลึกถึงสัญญาเลย ผมเลยถิ่ม แต่ว่าคันผมเว้าเรื่องอันปริยัติ ผมสิเป็นค้างๆ คาๆ มันเป็นแนวนั้น มันเป็นความรู้ ความเห็นภายใน ที่มันเหนือตำรา มันเลยอัศจรรย์ หรือบ้านเฮาว่าสะออนหลายนะ มันบ่คือในตำรานะ นั่นแหละ ในนวโกวาท แต่ผมก็เบิ่งเลยเด้นี่ คือจั่งซี้ล่ะ นี่ ผมจะเบิ่งผมเลยเด้ สมัยก่อนผมท่องได้เด้นี่ นี่นวโกวาท นี่ ผมสิเบิ่งเนี่ย เรื่องอันในบางทีบางอย่างนี่ ผมสิสงสัยนี่ ผมสิเบิ่งเนี่ย เนี่ย ที่ผมบอกก็ ที่ผมอ่านว่า มันสิแม่นของแท้น่ะนะ อีหยังเป็นของแท้ นี่ โพธิปักขิยธรรม 37 ประการนี่ อันนี้ของแท้เบิดเด้ เนี่ย ผมบอกหมู่ได้เลยว่าของแท้เบิดนี่ สติปัฏฐานสี่นี่ของแท้มาตั้งแต่เดิมนี่ สมปัฏฐานสี่นี่ก็ของแท้มาตั้งแต่เดิม อิทธิบาทสี่นี่ก็ของแท้มาตั้งแต่เดิม อินทรีย์ห้าพละห้านี่ของแท้เบิด โพชฌงค์เจ็ดนี่ก็ของแท้เบิด นี่คือมรรคมีองค์แปด รวมไปนี่ แม่นเบิดของแท้ เต็มเรียกว่างๆ ผมยังเอาไว้เตือนไว้ สมัยผมอยู่ป่าอยู่เขาผมก็มีตัวนี้เด้ แต่พระวินัยก็ได้นี่ ผมยังมีข้อกังขา ผมก็เปิดโลด นี่แหละ ผมเลยเอามาอ้างหมู่ว่า เนี่ย ผมจะมีตัวนี้ติดตัวตลอด อยู่ในป่าในเขานี่ เพราะอยู่นี่มันสิมีพระวินัยเบิด สิกขาบทต่างๆ ที่เป็นต้นแบบฉบับนะ ใน 227 ข้อ ผมก็สิเก็บไว้ อยู่ในย่ามนี่ เล่มเล็กจังซี้ อยู่ตลอด ถ้าผมสงสัยหยังปั๊บ ผมสิเปิดเบิ่งโลด แต่ว่าเรื่องอื่นผมบ่เปิดเด้ ผมเปิดแต่พระวินัย อันนี้ผมเปิดในบางช่วงนี้ ช่วงที่บอกว่า อันนี้ไม่ใช่ของแท้ ในการตรัสรู้ มันสิเป็นของแท้เบิดนี่ คือสติปัฏฐานสี่ ตัวนี้เป็นตัวเอกเลย เป็นทางอันเอกเลย ถ้าสติดี ทุกอย่างดีไปเบิด ปัญญาก็ดีเพราะสติดี สมาธิก็ดีเพราะสติดี มันสิอยู่นำสติอย่างเดียว ถ้าสติดีนี่ปัญญาก็ดี ศีลก็ดี เพราะเอาสติเป็นตัวรักษา พอมีสติอยู่มันก็บ่ได้ผิดธรรมผิดวินัย เห็นบ่ มันบ่ผิดวินัยเด้ นั่นล่ะ คันบ่มีสติมันก็ขาดเด้บัดนี้ เพราะวินัยและคำสอนพระพุทธเจ้าก็ขาดไปเด้บัด นี่แหละที่ว่าสติดีหยังก็ดี เพราะว่าพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติได้ว่า อย่างอื่นแทบไม่จำเป็น สติยิ่งมากยิ่งดี ผมลงปั๊บเลย นั่นแหละเรื่องของเรื่องมัน นั่นแหละ ไปให้คะแนนผู้นั้น ไม่ให้คะแนนผู้นี้ ไปให้เฮ็ดหยัง ให้คะแนนเจ้าของก็บ่ต้องให้ เบิ่งว่าเจ้าของเคารพพระพุทธเจ้าส่ำใด อย่ามาให้คะแนนเจ้าของแม่นล่ะ ให้มันรู้ให้มันเห็น คำว่าสันทิฏฐิโกนี่อย่าให้คะแนนเจ้าของเด้ เอ้า พระพุทธเจ้า อันนี้พระรูปหนึ่งมานี่แหละ สันทิฏฐิโกนี่ รู้เองเห็นเองก็ให้คะแนนเจ้าของ มันบ่แม่นบ่ครูบาอาจารย์ มันสิแม่นจั่งใด สันทิฏฐิโกในการรู้เองเห็นเอง ไม่ใช่ว่าสันทิฏฐิโกในการให้คะแนนตัวเอง แปลก็แปล มันถืกต้องนี่แปลหาอยู่หากินแล้วเลยว่า <laughs> เพิ่นว่าว่าจัดพระเพิ่นมาถามมามื้อนั้น เพิ่นว่าสันทิฏฐิโกในการรู้เองเห็นเอง ก็นึกว่ามันอันให้คะแนนเจ้าของเองอะนะ นี่ความคิดของเพิ่นน่ะ เฮาเลยว่ามันบ่แม่น คำว่าสันทิฏฐิโกในการรู้เองเห็นเอง คือรู้จังซี่ เห็นจังซี่ เห็นแล้วละ เห็นแล้ววาง เห็นแล้วปล่อย เห็นแล้วบ่เอา บ่ยึดบ่ถือนั่นนะ คือจั่งท่านเห็นนี่ มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แม่นบ่ล่ะ อันที่ท่านว่า มันมีอันบอกว่าในใจว่าให้ไปกราบ ไปกราบ โอ้ เฮาไปกราบแล้วก็บ่ได้ผิดดอก เพิ่นสิสงสัยเรื่องของเพิ่น พอเข้าใจบ่ ไปกราบพระครูอาจารย์ กราบพระผู้เฒ่า มันก็เป็นสิริมงคลมหามงคลกับเฮา ตามธรรมตามวินัย นั่นล่ะ เฮาก็ไปตามนั้น ไปกราบเพิ่นโลด เพิ่นสิเป็นเรื่องของเพิ่นล่ะเว้ย อย่าสิไปคิดแนวนั้น ไปคิดแนวนั้นก็สิว่าเจ้าของเป็นผู้เลิศผู้ประเสริฐไป บ่แม่นเด้ แม่นบ่ล่ะ เฮาไปกราบตามธรรมตามวินัย เพราะเราเป็นพระลูกพระหลานพระผู้เล็กผู้น้อย ต้องไปกราบพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ ผู้มีพรรษามาก เพื่อเปรียบเป็นพ่อแม่เฮา เพิ่นสิฮอดไสเรื่องของเพิ่นแล้ว นั่นแหละ คือจั่งผมนี่ ผมไปกราบเนี่ย ไปกราบครูบาอาจารย์ทุกรูป คนที่ไปก็เอาได้บาดนี้ เทวดาในหมู่โลกธาตุแสนโกฏิจักรวาลรับทราบด้วยนะ ถ้าพระรูปใดที่หลวงปู่หลวงตารูปนี้กราบ พระรูปนั้นถ้าทรงศีลบริสุทธิ์ผุดผ่อง สาธุเทวดาในหมู่โลกธาตุแสนโกฏิจักรวาลทรงดูแลปกป้องพ่อแม่ครูอาจารย์แบบเหมือนในสมัยพุทธกาลด้วยนะ เฮาว่าเรียบ แต่ถ้าพระรูปใดที่หลวงปู่หลวงตารูปนี้กราบ เป็นพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ก็ตาม เป็นพระทุศีล พระศีลวิบัติ ศีลขาด ศีลทะลุ ศีลด่างพร้อย ขอให้พระรูปนั้นจงวิบัติ ความหายนะจงเกิด เทวดารับทราบด้วย จัดการมันโลด แง่หำมันโลด เฮาเลยวะ <laughs> เข้าใจบ่บาด เข้าไปจังซั่นเด้บาดนี่ แต่ถ้าพระรูปไหนที่เรากราบเป็นพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่หรือหมู่คณะที่พรรษามากกว่าเรา ถ้าเป็นพระสุปฏิปันโน ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อยู่ตามธรรมตามวินัย เคารพพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ เคารพธรรมเคารพวินัย ก็ขอดูแลปกป้องท่านด้วยตามธรรมตามวินัยเหมือนในสมัยพุทธกาล เข้าไปพุ้นนะ แต่พระรูปใดมันบ่เป็นเกล้าได้บาดนี้ พระทุศีลได้บาดนี้ คันเฮากราบ โอ้ย เฮาว่าแผ่นดินแยกกัน สูบมันลงมหาเวจีโลดบ่ดีบ่ เฮาเลยว่าจี เห็นบ่ มันจะได้เห็นบ้าง มันจะได้เห็นมาบ้าง โอ้ย หลวงพ่อน้อยสิมากราบเด้อ หนีก่อนเด้อ หมู่เฮาก็สิว่านั่น เฮาสิถืกธรณีสูบแม่ จะเอาไปนั่นแม่นบ่ล่ะ เอาปานนั้นแล้ว เฮาจึง เฮาเว้านี่ เฮาบ่ได้ประมาทเจ้าของครูอาจารย์เด้ เฮาปกป้องศาสนา เฮาอยากเห็นธรรมวินัยอยู่จังซี่นะ เจ้าสิเฮ็ดบ่ได้เบิดก็เรื่องของเจ้า แต่เจ้าอย่ามาประมาทเฮาแม่ล่ะ เฮาเว้าขึ้น เฮาเว้าตามธรรม ตามวินัย เฮาบ่ได้เว้าขึ้นเฉพาะเฮาเอง แม่นบ่ล่ะ เฮาบ่ได้เว้าประมาทเจ้าแม่ครูอาจารย์รูปใด เฮาขอขมาตลอดเด้อ แต่ว่านี่คือธรรม คือวินัย เฮาปฏิบัติตามป่าตามเขา เฮาเห็นจังซี่ เฮาตลอดรอดฟังมาจังซี่ แม่นบ่ล่ะ เฮาบ่มีความสงสัยก็เพราะว่าศีลเฮาบ่ได้ด่างพร้อย เฮาบ่ลือศีลขนาดใดก็เพราะว่าศีลเฮาบ่ด่างพร้อย ก็ไปตรงนั้น